โอเคครับ ในส่วนของรูในเทพพลังแฝงก็ตามนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่ใช้สปิริตก็คือทำให้เราเดินเร็วขึ้นไปเติมไปแก๊งเพื่อนได้เร็วมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ไปชมในเกมกันเลยครับ Hello ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง For Life นะครับ วันนี้ก็มาเล่นตัวของ Grakk นะ ในตำแหน่งของ Roaming เปิดเกมมาก็มายืนกลางนะ อยู่กับเมจเนี่ยแหละ จริงๆผมควรเดินเช็คนะว่าเขาจบอะไร แต่ว่าอันนี้ลืมจริงไม่เล่นนานแล้ว แล้วก็มาคุมป่านะ คือการเขาเวท แล้วก็ฮุกได้ เขาเสียฟิกนะ ทีมเราต้นเกมไม่ดุเท่าเขานะ แต่เขามีคอมโบกิเดอร์เอลสุด้วย แต่ Grakk มันเคาน์เตอร์ได้นะครับ มันไม่ได้ทำให้แบบเอลสุอันนี้ง่ายๆซูมง่ายๆ เนี่ยก็โดนคอมโบมันก็เจ็บอยู่ อันนี้คือผมไม่กลับนะแบบเผื่อดึงได้แล้วฆ่าได้อย่างงี้ แต่ให้อยากให้ผมกลับแหละผมรู้ อ่ะผมก็กลับ จริงๆไม่ไม่ควรวาร์ปพุ่มนี้นะ เพราะว่าอย่างนี้แหละ มันโดนขัดง่าย ถ้าเราจะกลับบ้านนะฮะ ไม่ต้องเก็บฮิวหลังป้อมนะ <laughs> อย่าทำนะ เก็บไว้ให้ carry เราดีกว่า
An ally has been defeated.
Enemy missing in Slayer Lane.
แล้วคอยดู map ดูอะไรไป อันนี้ผมพลาดอีกรอบนึงคือผมไม่ได้บอกว่าเขาจบไหนนะ อืม ผมเล่นพลาดเยอะเลยเกมเนี้ย จริงๆ ต้นเกมเราควรไปดูว่าเขาจะจบไหนนะ คือ จบเลนบนเลนล่าง อันนี้คือฮุกพยาได้ ไม่ใช่ฮุกพยา ฮุกเอลสุได้ เขาเสียฟรี เห็นไหมคือเอลสุมันแบบ คือถ้าเขายืนเล็งในในระยะ เขาก็โดนฮุกแน่นอน ฮุกไปแล้วครับ ฮุกไม่โดนดีกว่าไม่ฮุกนะ อันนี้คือมีคนสอบผมมา อันนี้ก็คือโอเค เดี๋ยวป่าเราจะดักเรียนาแบบนี้เราก็ฮุกเอนโซก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมโดนปิดนะ นี่ผมยังใจแข็งอยู่ พลาดพลาดพลาด
An ally has been defeated.
มันพลาดเยอะมากอะ แต่ late game เราชนะนะ เอาจริงๆ เพราะว่าเราเป็น carry สองตัวนะครับ แล้วก็ตัว late ทั้งคู่ ทั้งฮายาทั้งไบเนี่ย แล้วเรามายืนโซนนะ แบบต้องกันเอลสูกับกิลเดอร์ลานะครับ มัน skill ระยะไกล
Enemy missing in Dragon Lane.
ก็เนี่ยตีคีไปเรื่อยๆ เรื่อยจริงอ่ะ <laughs> ไม่มีเรื่อยกว่านี้แล้วอะชีวิตเนี่ย เนี่ยเห็นไหม คือเราเห็นเอลสูปุ๊บเราก็ฮุกได้เลย ผมพลาดตายนะ
Been defeated.
แต่เราหาหาจังหวะ ulti ยากนะเราเจอกิลเดอร์เงี้ย แต่เราทำให้เขาเล่นยากเหมือนกันนะ เวลาเขาเจอแก๊กอะไรพวกเนี้ย เพราะเขาจะไม่กล้ายืน skill มากอะ นั่นคือช็อตเพื่อเราโดนปิดนะ
An ally has been defeated.
โอเค
An enemy has been defeated.
ไบน่าจะตายอืม เดี๋ยวมา เอนโซเรามา
An ally has been defeated.
ช่วยนายแล้วเพื่อน โอ้โห ฮุกนก ตีคีไปฮะ ตีคีไป กิลเดอร์มานะ ก็ระวังระวังหน่อยค่อนข้างราบเรียบเกมไม่ค่อยมีอะไร
An ally has been defeated.
อันนี้ก็ฮุกมาดูเนี่ยคือมันโดนขัดง่ายมากกิลเดอร์ตายไม่ไหวเนี่ยเราเล่นลึกได้เลยนะ คือเรือฝั่งตายแล้วอ่ะไม่มีใครมาช่วยเอลสูได้นะ
An enemy has been defeated.
On the tower.
Your team has destroyed a tower.
โอเคเราได้ป้อมล่างเราก็ เดินขึ้นมากลางเลยนะ
Your tower has been destroyed.
ฮุกได้เลยก็ดี
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
นี่รอไปก่อนผมทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ถ้าฮุกเข้าป้อมได้ก็โอเคนะ
Watch the jungle.
เลือดโลกลับบ้าน ถ้า ถ้าเราเห็นแล้วว่า เออ มันไม่มี team fight เกิดขึ้นอ่ะ กลับบ้านไป เลย
I need backup.
นี่ผมคิดอยู่นะว่าออกไปอะไรดี
Watch the jungle.
ก็มายืนโซนแดงให้ไม่ให้เขาเวทนะ เขาโผล่ล่างสองแล้วก็ สุ่มไป
Watch the jungle.
ปุ๊บไปเถอะครับมันก็เป็นการเช็คพุ่มอย่างหนึ่งอะ พยายามแบบเปิดแมปให้เพื่อนเข้าไว้อะเล่นโล คือทำไมได้ให้เพื่อนเห็นว่าแบบเออตรงเนี้ยมันปลอดภัยตรงนี้มันมีคน ยังไงก็ได้นะ
The hunger is real.
อ่านะอันนี้มีบนยูสามนะเห็นเอลสุแล้ว
Watch the jungle.
นี่เอนโซมาแล้วเราก็ถอย นี่ฮุกเอนโซได้นะแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่ก็เลยต้องฟิกออก นี่คือเราเห็นแล้วว่าแบบพุ่มซ้ายเยอะอย่างนี้
An enemy has been defeated.
ไบร์ทเดินพลาดนะฮะ ผมฮุกไม่โดนด้วย ไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆอะ งั้นผมพยายามดูโซนแล้ว แต่ว่าเอนโซมันพุ่งมาข้างหลังนะ ผมก็คงตายเลย
Enemy double kill.
อืมไบร์ทพลาดตายตัว
Enemy triple kill.
โอ้ยอย่างเครียดเลย คือตอนนี้ไม่มีใครสู้เอนโซได้นะสักคนหนึ่ง
Enemy quad kill.
เอนโซแบบเกิดมาก แปดศูนย์แล้วเนี่ย
Your tower has been destroyed.
เนี่ยก็มีคนแบบเริ่มถอดใจนะฮะยอมแพ้ ถ้าเกมมันไม่ ได้ขาดมากไม่ต้องกดยอมแพ้นะ
An enemy has been defeated.
คือนอกจากมันจะบั่นทอนจิตใจเพื่อนแล้วเนี่ย จิตใจเราก็แบบ ยอมรับแล้วว่าแพ้
Your tower has been destroyed.
พยายามอ่านเกมนะว่าแบบเออทีมเรามันเก่งในช่วงจังหวะไหน timing อะไรอะไรเงี้ย
An ally has been defeated.
Enemies missing to Slayer Lane.
เนี่ยก็เดินเปิดพุ่มทุกพุ่มนะ
Your team has destroyed a tower.
แบบ ให้มัน safe เท่าที่เป็นไปได้
Enemy legendary.
แล้วก็กดล้างแบบ skill นี่เขานะ skill สาม
An enemy has been defeated.
อันเนี้ยผมเสียวมากผมเสียวไบร์ทโดนต่อยตายมาก แล้วก็ถ้าเกมตามพยายามเก็บตัวหลุดนะแบบ offlane หรือว่าตัวที่แบบเขาหลุดเดี่ยวอะ เนี่ยผมคุยเอลสูเลยอะ ฆ่าไม่ไปตาย แต่นี่ผมไม่มีล้างแล้วนะ เห็นไหมคือ แก้กับมันเคาน์เตอร์เอลสูได้แบบ พออย่างนี้แหละเพราะว่า เอลสูมันไม่สามารถเปิด ซี ซี ได้นะ
Legendary.
โอ้โหดูดว่าวโดนขัดด้วย ฮุกไม่โดนตาย
An ally has been defeated.
อันนี้ยังดีนะที่แบบ ใบฆ่าได้ไม่งั้นใบตายไปละ อืม บอลกิงกี
Time to feed.
คือเราสามารถปล่อยป้อมสองได้นะแล้วมากันป้อมใน
Tower has been destroyed.
Watch the jungle.
Your tower has been destroyed.
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น ช็อตเนี้ยควรมารีบเคลียร์มังกรได้ละเพราะว่าเพื่อนเราเกิดแล้วด้วย ถ้าอีกฝั่งมีมังกรพยายามอย่าให้มังกรตีป้อมเราฟรีนะพยายามแบบ เอาตัวไปรับ น้ำลายมังกรอะ เราไปเติมเลือดก็เดินกลับมาละ
Watch the jungle. Rally! Watch the jungle.
เช็ค item เพื่อนเช็ค item ศัตรูตลอดนะแบบเออมีอะไรแล้วบ้าง hook เช็คได้ก็ hook นะฮะ แล้วเราแบบก็ไม่ได้เสียอะไรมากอยู่แล้ว อันเนี้ยผมอันเนี้ยพลาด เพราะว่าเพื่อนเรามาหมดเลยก็เลยเสียป้อมกลางโคตรโง่ อันนี้เพื่อนพยายามล็อกแล้วก็ผลักเข้านะ อันนี้คือ นี่คือดูดโซนเอนโซนะคือแบบไม่ให้เอนโซแม่งพุ่งเข้ามาทำ damage ได้เพราะว่า ถ้าเขาเข้ามาเขาจะตายนะฮะ เขาอาจจะไม่ตายหรอกเขาโดนดูดอ่ะอืม ถ้าเป็นโรมมิ่งเราไม่ควรรับ creep คนเดียวนะ อันนี้เอนโซพลาด ถ้า hook ได้จังหวะนี้นี่ พลิกได้เลยนะ แล้วเราเจอสูตรแล้วก็แบบแค่แท็บเขาอะไรเขานะฮะ เจอแท็บก็แก้ เนี่ยฮุกเอลสูโดนนะ
Watch the jungle.
เห็นไหมคือ Grakk สามารถหยิบมาเคาน์เตอร์ เอลสูกิลเดอร์ได้นะ
Clear minions in Slayer Lane.
ที่เห็นชัดๆเลยคือเคาน์เตอร์เอลสูได้ แต่กิลเดอร์ผมไม่ค่อยอะไรกับมันนะเพราะว่าไม่รู้จะ hook มาทำไมอ่ะ นี่คือ hook เอลสูได้ เห็นไหม เอลสูทำ damage ไม่ทันนะฮะ
An enemy has been defeated.
เอลสูเป็น carry ที่แรงนะแต่ว่าตัวมันอะทำ damage ช้า แล้ว hook ก็เลือกตัว hook นิดนึง อันนี้เราพยายามเดินมาเติมฟอร์เรนนะแต่แบบถ้าฟอร์เรนไหวก็ไปกันล่าง ก็เห็นเขาโผล่ล่าง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผมกดผิดกดขยับหรืออะไรนะ เออเห็นว่า cancel ดูเฉยเลย เช็คเงินเช็ค item ตลอดนะครับเวลาเล่น
Kratos has been defeated.
นี่ก็เรามาดูนะว่าเขาตีคลองหรือเปล่า เพื่อนบอกให้ตีอ่ะผม ไม่อยากเข้าไปตีนะคือรอ รอเก็บใครสักคนดีกว่า เวลาเจอแสงแล้วก็หลบๆนะครับไอ้ลูกบอลแสงเนี่ย
Finger licking good.
เมื่อกี้มันเดินโผล่โผล่พุ่มเลย
Retreat! Protect our carry!
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น เนี่ยอันนี้คือฮุกเอลสูไม่ได้ เห็นไหมคือเอลสูมันมันมันต้องระวังตัวตลอดอะแบบฆ่ามันก็โดนฮุกอะเพราะว่าเวลาซูมมันยืนนิ่งอะ มีเลือดเหลือครึ่งหลอดก็กลับมาเติมเลือดนะ เวลาเกมเรา เสียเปรียบอะ พยายามเล่นในบ้านนะ คืออย่างน้อยเรามีมีป้อมแบบ ให้ฝั่งไม่ค่อยกล้าเล่นได้อะ
Keep an eye on
ก็ฮุกเช็คนะปกติ
The Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
นี่ก็เพื่อนเราก็สวย แล้วก็ฮุกฮุกใครก็ได้เนี่ยฉันไงก็ได้ได้หมดเลย เหลี่ยมนี้ค่อนข้างสวยนะเหลี่ยม ผมก็ดูดโซนไปเห็นลิเลียน่าก็ไม่กล้าแปลงจิ้งจอกเข้ามา
The Great Dragon has been summoned.
ผมก็เคยเห็นว่าเดียกจะโดนเอนโซล้วงนะก็เออมาคุมหลังให้ ไม่ต้องเคลียร์มังกรนะฮะ damage เราไม่พอฆ่ามังกรนะ ตีไปเถอะชาติเนี่ย ก็เลยต้องให้ ฮายามาช่วย
Your team has destroyed a tower.
ชนิดดันยาวได้นะครับผม
Your team has destroyed
ถ้าเรารับป้อม ให้เพื่อนได้ก็รับไปนะอันนี้ก็เนี่ย
Onslaught.
มันตัวแก้ทาง อันนี้คือรับป้อมเลยนะ แบบไม่ให้ป้อมตีคีแบบคีได้ไม่ตาย รับจนสุดให้ได้ป้อม
Destroyed a tower.
คือถือว่าคุ้มนะ แบบเสียโลมแล้วได้ป้อมในอ่ะ
You have been defeated.
ช็อตเนี้ยผมแบบ
Your team
ถ้าเพื่อนตายนะ จบเลยช็อตนี้
Onslaught. Double kill.
ช็อตนี้จริงๆเราไม่ต้องหิวป้อมก็ได้นะ คือ ไปเอามังกรอะไรพวกเนี้ยดีกว่า เฮ้ยเราก็บอกเพื่อนนะว่าเออไม่ต้องกลับไม่ต้องห่วง ป้อมบนว่าแบบมี creep เข้านะ เออเดี๋ยวเราไปรับให้ตอนเราเกิด บอกให้เพื่อนรู้นะ บอกให้เพื่อนรู้ อันเนี้ยผมออกผิด ผมเซตอะไรมาไม่รู้อะผมออก ไกอาทอยอะ ผมออกไกอาอะมันเอามาเดินเร็วได้นะ แต่ผม นั่นแหละไม่ได้ตั้งของ ก็ดีนะ เออ แล้วก็แบบโดนลิเลียไม่เจ็บ ลิเลียกิลเดอร์ อันเนี้ยคือเพื่อนเราไฟแล้ว แล้วก็ไปเติม
An enemy has been defeated.
พอพอ late game อะ เพื่อนเราแม่งทรงพลังมาก ทั้งรีแลกทั้ง ฮายาเนี่ย แล้วจากนี้ก็ เอลสูตายชัวร์ นี่ผมรอคลิปตรงกลางเห็นปะ เนี่ยสกัดจะไป ตัดชีฟแล้วก็ข้ามมัน คืออันเนี้ยช็อตเนี้ยคือฟอร์เรนนะบอกให้ผมแทงป้อม แต่ผมมองว่าแบบ เออมันไม่ต้องแทงก็ได้ เพราะอีกฝั่งแม่งตายยี่สิบกว่าวิอะ คือ damage late game สอง carry มันไม่ได้ ไม่ได้น้อยที่แบบทำให้จบป้อมไม่ได้อะ ก็ชนะไปนะครับในเกมนี้ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์นะครับ ทุกการกดติดตาม ไลค์หรืออะไรตามแต่เนี่ย เป็นกำลังใจให้คนทำจริงๆนะครับผม ถ้าอยากให้ทำคลิปตัวอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะ Good luck and have fun. See you ครับ